ทุกคนหายเนี่ยนี่เออตอนนี้เซิร์ฟเราหาย lag อันนี้แล้วผมเองก็ทำอะไรได้เยอะขึ้นแล้ว
หายแหลกแล้วเหรอตอนผมแค้ผมยังแหลกอยู่เลย
เห็นเห็นเห็นทุก ตอนนี้เห็นทุกคนเดินแบบปกติแล้ว
สวัสดีครับ ยินยินดีต้อนรับเข้าสู่ Expert Game Review นะครับ เอ้ย เราเปลี่ยนแล้วต้อง Hi guys and welcome to Expert Game Review นะครับ
โอ้ยฮิวแอปเปิล
มา
เอ๊ะ
เราจะมาเล่น World Survival กันนะฮะ มาเริ่มแรกตัดไม้
ครับ
คุณจุยตัดไม้
โอ้ย
แล้วผมจะทำไงดี
รอกูด้วย
คุณจุยไปตัดไม้นะ ผมจะไป
อ๋อ
ซึ่งมีแขกรับเชิญนะฮะไอ้แบ็คครับ
หาเมล็ด
เปลี่ยนแนวไปแล้วอู้
ไอ้ดอกไม้ผมต้องเอา
ส่วน
ไป
ออกครับผมไม่ชอบดอกไม้
ละ
ส่วนผมจะไม่ขอพูดอะไรทั้งนั้นครับผมจะขอพูด
cast เกมกันอยู่ใช่ไหม ถ้างั้นกูไม่ขัดจังหวะมึง
อ่าฮะ
ว่า
แล้วนะ
นี่ครับให้คุณนะให้คุณ
เฮ้ยเดี๋ยวใคร
ฮะ ว้าอีฟอีฟอีฟ
นะฮะไปกันเถอะ
เยสกูรักอีกกูรักอีฟ
อ้าวคุณชิน
ครับผม
มานี่ครับผมเจอของเด็ดเข้าแล้ว
เออ
ซอมบี้ใส่หมวกโซ่
ไหนวะ
มาเร็วอยากเจอไหมล่ะ
อืม ขอ ที พี แล้วกัน
อ่าฮะ
แล้วมึงทิ้งกูไว้ไหนหมดวะมึงทิ้งกูทำไม
น่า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 อ่ะน่าอ่ะ
อ่ะอ่ะเดินตรงนั้นอ้าวหายไปแล้ว
มันอยู่น่าอ่ะ
โอ้
นั่นน่ะเดินอยู่งั้นน่ะตามมามันมองผมแล้วไปไหนวะ
อ่ะ มันไปไหนแล้วเนี่ยโอ้
เออเออเออ
มานี่นั่นน่ะเห็นไหมมันมองกูอ้าว
เอฟ พี เอสต่ำจัง เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้ว
จัดการเลย
คิวครับ สั่งคิว หน่วยนรกสั่งคิวครับ
ไหนครับคุณโอ้โหแบ็คเกมเมอร์มองไม่เห็นนะ
ตามมานี่อย่าเพิ่งฆ่าเราจะ screenshot มันดีกว่าไหมไม่ดีกว่าไม่ขอ screenshot มันเพราะผมกระตุกอยู่
แล้วแต่ครับถ่ายไปเลยก็ดี ผมที่มีแล้วนะนี่ไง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 นี่
เออมาแล้วมาแล้ว
คิวแมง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 
โอ้
เออมาแล้วโอ้
เลือดสาดเอ้ยกูจะตายแล้วเฮล
เลยตัว ตายซะ
อ๋อแทงแทงแทง
เออซอมบี้ใส่หมวกมันน่ารักดี โอ้โห
โอ้หนูน้อยปกแดง
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยซอมซอมบี้ซอมบี้ชาวบ้าน
เอ
อ๋อตายสักทีดิ
เฮ้ยเลือดสาดเต็มเลยทำไม่
โอ้ซอมบี้
หืมเลือด
ปักอินเลือดสาด
ขอบอกว่าให้คุณมองโดนในเลือดนะฮะเลือดตายแล้ว
โอ้ซอมบี้มาเต็มเลย โอ้ยอย่ามายุ่งกับกู
โอ้ยผมจะไม่ตายเพราะซอมบี้แต่ผม
ที่ผมไม่กินตาย
วิล
จะตายเพราะความหิว
ซอมบี้เจ็ด
แปลกว่ะ ตายเพราะความหิวแทนที่จะตายเพราะซอมบี้
เพราะ อ้าวเฮ้ยหอกกู
ไม่เป็นไรครับ เราแจก โอ พี ยัง
ครับ หลังจากที่ตายไปเมื่อกี้เอาใหม่เลย
ผมแดกโอพีแล้ว ผมแดกโอพีแล้ว
โอ้
เอ้ย
เอาเป็นว่าเราได้เนื้อมาเป็นอาหารเย็นแล้วนะฮะ มาเราตัดไม้กันเลย
ผมวิ่งขึ้นไปอยู่
ไม่ไม่
ไหนกันไม่รู้
อ้าวเฮ้ยแบ็คเกมเมอร์วอสเตนบายซอมบี้เออ
ผมขอบินขี่เฟรมไคเซอร์กลับบ้านนะฮะ
เฮ้ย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 
จงลุกโชนเฟรมไคเซอร์
โอ้ย
เอามาจากไหนอ่ะ
plugin ครับมันเป็น plugin ของเซิร์ฟผม
โอ้ยเอาตายเฉยเลย
ต้องทำไงอ่ะต้องเป็นโอจีใช่ไหม
เปล่าครับคุณต้องกดนี่ครับแล้วก็ ดี ที เว้น set home
ทำ
ทับอะไรนะ
ดี ที
ดีที่ไป
อ้าวเฮ้ยคุณเชน
แป๊บ
ครับ
ฉัน
ช่วยตอบอะไรผมหน่อย
ครับอะไรเหรอ
ถามเลยหน่อยของกูหายไปหมด <laughs>
เอาเป็นว่าเราตัดไม้ก่อนแล้วกันนะครับ
ดีทีอะไรต่อนะ
เซตเว้นอ่ะเว้นด้วย
ฮะ
แล้วก็
อ๋อ
แล้วก็เซต
เดี๋ยวผมก็ไปจุด dead point ตัวเองก่อน
ไหนเอ่ย หนึ่งสอง
ผมผมผมติด
ดีทีเฮล
ขอโทษนะครับท่านพอดีข้าติดมอส
มาเนี่ยไม่ต้องเขียนจุดนะครับเขียนจากจุดเป็นทับ
อ๋อ ดีทีเซ็ตโฮม
มึงพากูมาแน่
เฮ้ยหีบหีบอะไรวะ
เดี๋ยว
เย้เด้
เดี๋ยวขออนุญาต เนื่องจากผมอาจเป็นคนโกงเล็กน้อยแต่ผมต้องใช้
อ้าวอยู่ไหนอ่ะ อ้าวไม่เห็นมีเลย
มันมันไม่มีมังกรครับเราก็ไปไกลๆก่อนแล้วเราก็เขียนอย่างนี้
หลอนนะเว้ยพี่เต๋า
อย่างนี้ครับ
เขียนไง
โอ้พี่เต๋าผมด้วย
ฮ่าใช่โอ้โหเป็นหวัดอีก
หลอนนะเว้ยมีหอกอยู่อันเดียวอ่ะ นี่กูมองดาบหินเป็นหอกเหรอ
โอ้ อ่าได้ยินเสียงแล้วครับ ได้ยินเสียงเฟรมไคเซอร์แล้ว
เฮ้ย อ๋อเราต้องไป set home ที่อื่นก่อนใช่ไหมงั้นผมไป
เนี่ย
set home ตรงไฟนะครับ ตรงที่มันเป็นก้อน เจ็บ
ผมว่าผมไปสร้างบ้านที่เดิม
เจ็บอีกแล้ว
แล้วมันน่าจะจอดที่น้ำนะครับ
ดีกว่า
ผมไปสร้างบ้านดีกว่า หาบ้านสร้าง
เออผมก็สร้างด้วย
ครับ
เฮ้ย yes getting wood เหรอ
เอ้ยเราจะสร้างบ้านแยกหรือจะเราจะสร้างบ้านเดียวกันเลยครับ
บ้านรวมก็ได้ครับ
มาเดี๋ยวผมสร้างเองพูดถึงบ้านแต่ผมสร้างให้
เอาเป็นว่าเอาที่เดิมที่เราเคยสร้างกันไหมครับคุณ
เออไอตรงนั้นน่ะ
เฮ้ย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 วูด
ไอตรงนั้นน่ะไอ้นั่นน่ะ โอ้ไอตรงนั้น
สงคราม creeper มาแล้ว
creeper
เฮ้ยอะไรอะไรเดี๋ยว
creeper
ใช่เลย
creeper อยู่ไหน
creeper boy แปะตุ่ม
หน้าหน้าคุณแบ็คเกมเมอร์กำลังอ้าวโอ้ย
ไม่ใช่กำลังอะ
อ้าวผมโดนเบลอัพ
มันไม่ใช่กำลังแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมผมโดนด้วย ผมไม่ตายแต่ผมโดน
เฮ้ยดอกไม้ดอกไม้สีแดงของกู
เฮ้ย ยุติธรรมมากเลยมึง
เอาเป็นว่าผมให้ขนแกะ enchant นะฝากไว้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมตัดไม้ก่อน
แม่งเอ้ยพวกไม่ช็อต
เออโอ้แอปเปิลสวัสดีโอ้โหเสียงหล่อ
เอาโอมเรียบร้อย
โอ้โห
ได้แล้วโอ้โห
เดี๋ยวผมเดี๋ยว
เสียงหล่อเลย
ก่อนครับ
เอาละทุกท่าน เนื่องจากคราวที่แล้วนะครับ คุณมึงที่ไหนไม่รู้ทำบ้านหาย กูเลยต้องสร้างใหม่
โอ้ยมึงจะบอกครับพ่อมึงมา
เปล่าคุณจะบอกว่าบ้านกูหายไปจริงๆไม่รู้บ้านหลังเก่านะไม่ได้บ้านหลังใหม่ที่กูสร้างไว้
มึงเกลียดกูเหรอ
เปล่าโว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม้ไปให้
กูรู้ไอ้เกณฑ์มึงเกลียดกู
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปิด dead point กันดีกว่ารำคาญ
เออครับปิด dead point ในเล minimap อาจจะดีสุดแล้วแต่สำหรับผมแล้วก็ไม่ปิดเลยนะ ทุกคนก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าขนแกะ
อ่ะอ่ะ
enchant นี่มันคืออะไร
อ่ะ creeper creeper ดักหน้ากู
อ๋อน่ารักออกครับโมเอะ
โอ้ยใครก็ได้จัดการมันทีกูไม่ยุ่งกับมัน ตัวดีเลยอะ
เดี๋ยว เดี๋ยวผมเป็นนักขุดเหมืองให้
ฮามาชิยิ่งดีอยู่ ถ้าทาฮามาชิดีนี่ผมจะบอกว่ากูจะไปฆ่ามันเป็นคนแรกเลย
เอากำ ฆ่ากูเลยเหรอ
กูจะไปฆ่ามันเป็นคนแรกเลยเดี๋ยวนะ creeper วันดีล่ากมันไปกินในน้ำก่อน
โอ้ยอย่า เดี๋ยวมันท้อง
<laughs>
Creeper
ไม่ดี
เดินมาแล้วโอ้ย
ถ้าท้องขึ้นมากูไม่รู้ด้วยนะ เออเอาเป็นว่าผมมีแอปเปิลสามอันอะแบ่งเป็นคนละอันนะ
อ๋อ เอาเป็นว่า creeper แม่งโง่ครับ
ครับ
คุณชี้ว่า
อ้า
creeper แม่งโง่ เฮ้ยไม่ใช่
ข้าตกนิดเดียวข้าก็เลือดสาดแล้ว
ผมคิดว่าตอนนี้ ผมคิดว่า creeper แม่งโง่ครับ
คุณจุ้ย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 
ระเบิดใส่ผมแต่ผมไม่ตายเป็นไงล่ะ
คุณจุ้ยคุณจุ้ยเอาไปเอาไป
Achievement get แล้ว
เอาผมให้แอปเปิล เสือกไม่เอา
Nobel up
คุณจุ้ย
อ๋ออะไร
ผมให้แอปเปิลอ่ะ
อะไรไม่กระตกเว้ย
ไม่ผมกระตุกอีกเหรอ
แอปเปิลกู
ไม่กระตุกอีกแล้วล่ะ
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวแล้วโทรศัพท์เราไม่ใช่เหรอ ตามมาทำไม
คุณแบ๊ก
ฮะ
ผมให้แอปเปิลนะ
ไม่ไม่เอาไม่ไม่ เออเออเออ
แบง
เดี๋ยวนะ ว่าแต่
ครับ
คุณมึงกูชักงงแล้วนะ ว่ากูทำอะไรอยู่
ตัดไม้สักแป๊บนึง
ผมก็เล่น Minecraft ไงครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
ค่ะ
ใครใครมาสร้างห้องอะไรไว้เนี่ย
อันนี้ผมพูดเอาไว้ขุดหาของ
คนไหนที่คิดจะมาดูจอของผมไม่ต้องครับไม่ต้องมาดู Jucifer Cam นะครับคุณจะรู้ว่าผมอาจจะโกงเล็กน้อยเริ่มมีเลกับ ที ไอ เอ็ม เอ้ยมันต้อง ที เอ็ม ไอ ไม่ใช่เหรอ
มันว่าผมจะขุดเคไปเผาดีไหมเนี่ย
จะเผาเหรอเฮ้ยเอาเคนี้ก็ได้ เดี๋ยวนะหาเคไม่เจอว่ะ
เอาไปทำบริกได้นะเนี่ย
หาเคไม่เจอ
อย่าเพิ่งร้องไห้ครับ
เย้ ตอนนี้ผมเห็นดาบทองเป็นมีด
เอาเหรอ กูใช้แพ็กอะไรเนี่ย
texture pack แบบดัดแปลงเองเลยอ่ะ
ทำเองเลยเหรอเนี่ย
เออ
เอ้ยขอผมมึงดิขอผมมึงดิ
ควยมึงต้องมึงต้องทำเอง
คุณ ส่งไฟล์มาได้ไม่ใช่เหรอครับ
เออส่งไฟล์ได้นะ
ไฟล์อะไรล่ะตอนนี้ผมจะบอกผมไม่ว่างหรอกที่จะส่งไฟล์
วางมาไหนขอแล้วกันครับผมอยากได้
เพราะว่าผมจะว่า แหลกแน่นอนเฮ้ยลืมลืมกินแอปเปิ้ลโอ้มันไม่ได้หรอกครับ
โห ระดับฮาร์ดเนี่ยตกน้ำมาตายง่ายโคตรเลยอะ
เลือดเรานี่หว่า
ผ่านมาสำหรับใครที่จะเล่นนะเล่นระเบิดในเซิร์ฟนี้ยากครับ
เอาเฮ้ยตกมาเลือดสาดเลยอะคุณ
เออ
โอ้ยเลือดสาดเลย
เฮ้ยอย่าใช้ขวานไม้อย่าให้อย่าใช้ขวานไม้ครับ
เลือดสาดเลย
เพราะว่ามันจะเป็น World Editor
ผม เฮ้ยแล้วไอ
ตัดไม้ทำลายป่าดีกว่า
เอ้าเราเป็นเราเป็นไอ้นี่เหรอเนี่ย ผมเป็นโอพีเหรอ
ครับมันมันเป็น World Editor ผมลืมเอาออกไง
อ๋อโอเคงั้นผมตีต่อ
เฮ้ยผมได้ยินเสียงเสียว
ไปเล่นต่อ
เออสีเขียวๆไปไหนวะ
เฮ้ยรู้สึกเหมือนพี่แมงมุม
เขียวเขียวคุ้ง
ๆฮะเขียวๆคุมใคร
เขียวคุ้งหวัดดี
อ๋อน้องเต้นั่นเอง
คิปปี้คิปปี้
คิปปี้น่ากลัวเหรอ
เดี๋ยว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 ผมว่าแกล้ง spawn creeper ออกมาดีกว่า
นี่ใช้
<laughs>
texture pack อะไรกันเนี่ย
อ๋อผมไม่ใช้ครับผม basic สุดแล้ว
ผมไม่ใช้ก็ default ไงแต่ผมดัดแปลง default
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอตัดคลิปแป๊บนึงนะ